ปีเสียเป็นสัตว์อสูรของข้า ถ้าเจ้าป้อนมันให้เซียหลาน ข้าจะเป็นยังไง ปีเสียเป็นสัตว์อสูรที่สืบทอดมาจากตระกูลโจวของเรา หัวหน้าหลินได้โปรดช่วยข้าด้วย ถึงปีเสียจะโลภมาก แต่ความผิดของเขาก็ไม่นำไปสู่ความตาย เราสามารถร่วมมือกันเพื่อจับเซียนหลานได้สักพักหนึ่ง แล้วไปหาหญ้าหิมะสีม่วง ใช่แล้วเสี่ยวเซินต้องมีวิธีอื่นเพื่อช่วยศิษย์พี่เซียนหลาน เสี่ยวเซิน ฮึ ไม่ ปีศาจหมอกมีพิษร้ายแรง และสามารถทำลายจิตใจของผู้คนได้ เมื่อเวลาผ่านไป พวกเขาจะไม่มีวันตื่น เจ้าอยากจะถูกเธอฆ่า หรือกลับไปพร้อมร่างของเธอ นี่ โจวอี้เฉิน ไม่มีอะไรที่เราสามารถทำได้ และเราไม่สามารถมองดูศิษย์พี่เซียนหลาน ถูกพิษจนเหลือแต่กระดูกได้ เราทำได้เพียงรู้สึกเสียใจเท่านั้น เจ้า ไม่ ปีเสียเป็นสัตว์อสูรของข้า ถ้าข้าไม่สามารถปกป้องมันได้ ข้าจะมีคุณสมบัติอะไรเป็นนายของมัน เสี่ยวเซินแม้ว่าวันนี้ข้าจะเสี่ยงชีวิต แต่ข้าก็จะเอาปีเสียกลับมา หือ เอาเหรอ แล้วพวกเราใครเร็วกว่ากัน พี่สาวเสี่ยวเซินป้าเสี่ยวเซินข้าขอร้องละ อย่าฆ่าสัตว์อสูรของข้าเลย ข้าสัญญาว่าข้าจะหาสมุนไพรใหม่ให้ได้เร็วๆนี้ ได้โปรด ได้โปรด เสี่ยวเซินหยุดทำให้เขากลัว การช่วยชีวิตผู้คนสำคัญกว่า ดี ดูสิว่าเจ้านายของเจ้ากังวลแค่ไหน ข้าร่วมมือกับข้า ทุกอย่างก็จะดีเอง ให้ส่วนผสมสำคัญของหญ้าหิมะสีม่วงกับข้า ยังเป็นแบบนี้ได้อีกเหรอ แม้ว่าข้าจะรู้มานานแล้วว่าเสี่ยวเซินไม่ใช่ปีศาจจิ้งจอกธรรมดา แต่เธอมีพลังมากกว่าที่ข้าเคยเห็นในหนังสือมาก ภูมิหลังของเธอคืออะไร เรื่องนี้ไม่ทำให้ปีเสียเจ็บจริงๆเหรอ ไม่ต้องกังวล ถ้าเสี่ยวเซินบอกว่าไม่เป็นอะไร มันก็จะไม่เป็นอะไร เสี่ยวเซินสามหางสามารถใช้วิชาได้มากมายอยู่แล้ว และมันก็แตกต่างจากครั้งแรกที่พบเธออย่างสิ้นเชิง นุ่มนวลกว่ามาก ไม่เป็นอะไรแล้วไม่เป็นอะไรแล้ว ครั้งหน้าอย่ากินมั่วๆอีกนะ หลังจากการทดสอบนี้ ข้าได้ตัดสินใจแล้วว่าจะปรับปรุงการฝึกฝนของข้า เพื่อที่ในอนาคตข้าจะได้ปกป้องเจ้า ทำไมถึงไม่มีการตอบสนองอะไรเลยล่ะ ยาไม่เพียงพอเลยไม่ได้ผลเหรอ หญ้าหิมะสีม่วงเป็นหญ้าศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าปีศาจหมอก ที่ใดมีปีศาจหมอกที่น่าจะต้องมีหญ้าหิมะสีม่วง เพียงแต่เสี่ยหลานถูกวางยาพิษมานานเกินไป เธอจะตื่นขึ้นมาได้หรือไม่นั้น ก็ขึ้นอยู่กับเธอ น้ำแข็งทั้งหมดนี่มาจากไหน ดูเหมือนว่าจะโอเค ศิษย์พี่เสียหลาน ในที่สุดท่านก็ไม่เป็นอะไร ข้าจำได้ว่าเราถูกล้อมโดยปีศาจหมอกไม่ใช่หรอ เกิดอะไรขึ้น ดูเหมือนว่าศิษย์พี่เสียหลานจะจำไม่ได้สินะ ศิษย์พี่เสียหลาน ท่านตื่นแล้ว อะ พี่สาวตบข้า ยังไม่มีการเคลื่อนไหวอีกเหรอ ศิษย์พี่มู่ เหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงก่อนถึงเวลาที่ตกลงกันไว้ นกตาสองชั้นหลายตัวในบริเวณใกล้เคียง ยังไม่ขยับออกมา เจ็ดวันแล้ว ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง ศิษย์พี่กลับไป ข้ายังไม่กลับ ข้าจะต้องหาสุสานดาบ ศิษย์พี่มู่ แม้ว่าเราจะไม่พบสุสานดาบ แต่เราก็ต้องกลับแล้ว เพราะภายในเจ็ดวันถ้าไม่พบสุสานดาบ ศิษย์พี่ก็ไม่สามารถผิดสัญญาได้ เหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมง ถ้าอยากกลับ ข้าก็ต้องหาสุสานดาบให้เจอ ไม่ต้องหยุดเธอ ปล่อยเธอไป เสี่ยวเซินถ้าเจ้าไม่ช่วยข้ารั้งศิษย์พี่ไว้ แล้วทำไมเจ้าถึงเติมเชื้อเพลิงลงไปในกองไฟอีกล่ะ เสี่ยหลาน จุดแข็งส่วนตัวของเจ้า โดดเด่นอย่างแท้จริงในหมู่เพื่อนของเจ้า แต่บางครั้ง สิ่งต่างๆเช่นโอกาส ก็ไม่สามารถบังคับได้ เจ้าพูดถูก นับตั้งแต่ข้ายังเป็นเด็ก ตราบใดที่ข้าต้องการ ข้าสามารถได้รับสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ ข้ายอมรับว่าในเทศกาลดาบเมื่อสามปีที่แล้ว ศิษย์พี่หมู่สิงตงได้นำอาวุธวิเศษกลับมาจากสุสานดาบ ซึ่งทำให้ข้าไม่เหลืออะไรให้ยอมรับ ข้าไม่คาดหวังว่าครั้งนี้ แม้แต่ศิษย์น้องของข้าก็มีโอกาสได้เข้าไปในสุสานดาบ และข้าก็ ศิษย์พี่เซี่ย ข้ารู้ว่าท่านมาที่นี่ด้วยใจมุ่งมั่นเพื่อสุสานดาบ แต่ท่านไม่ได้มองหาสุสานดาบเพียงลำพัง แต่ท่านได้ปกป้องพวกเรา ใช่ใช่ ทุกครั้งที่เราเผชิญหน้ากับอันตราย ศิษย์พี่เซี่ยจะเป็นผู้ชี้นำและต่อสู้กับสัตว์ประหลาด ซึ่งมันเจ๋งมาก ในความเป็นจริง ความรับผิดชอบของศิษย์พี่เสี่ยหลานนั้น มีเกินความปรารถนาของเธอที่จะได้อาวุธเวทมนต์ หากไม่ได้รับการดูแลจากศิษย์พี่ตลอดทาง ข้าเกรงว่าเราจะไม่สามารถอยู่รอดเจ็ดวันนี้ได้อย่างปลอดภัย ก็ไม่ขนาดนั้นหรอก ศิษย์พี่เสี่ยหลานต่อสู้กับสัตว์ประหลาด เท่มากเลยค่ะ ศิษย์พี่เสี่ยหลาน ถึงจะเป็นคนป่าร้ายแต่ก็ใจดี และเธอไม่ได้ทิ้งอาหารอร่อยๆให้ข้าเสมอ ข้าอยากเป็นคนที่ทรงพลังเหมือนศิษย์พี่เซี่ย ดูเหมือนว่าสารพิษจะได้รับการแก้ไขแล้ว และเธอก็ไม่ได้โกรธเลยหลังจากที่หงุดหงิดขนาดนั้น เจ้าจงใจยั่วโมโหเธอเหรอ เจ้าไม่ต้องการให้มีสิ่งสกปรกติดตามเรากลับมา ข้าก็คิดถึงความปลอดภัยของทุกคนเหมือนกัน ข้าไม่ต้องการต่อสู้กับเสี่ยหลานอีกต่อไป โอ้ ยังไงก็ตาม เจ้าต้องการนำดาบนี้กลับมาโดยตรงไหม มันสะดุดตาเกินไปหน่อยจริงๆ เจ้าทำอะไร ข้าเป็นคนที่เฉียบคมและหล่อเหลาที่สุดในจักรวาล การเปลี่ยนร่างของข้าให้กลายเป็นกริดนั้นเป็นการดูถูกข้าอย่างเปิดเผย มีผู้คนมากมายอยู่ที่นั่น และเมื่อมีอาวุธเวทมนต์ที่ไม่มีใครเทียบได้เช่นเจ้าออกมา มันจะทำให้เกิดความวุ่นวายในโลกอย่างแน่นอน และเจ้าจะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ ทำให้ข้ามีหน้าตาแบบนี้ แล้วยังบอกว่าข้าจะมีชีวิตที่ดีเหรอ เจ้าอยู่ในผนึกมานานกว่า สามพัน ปีแล้ว ข้าไม่รู้จริงๆว่าข้างนอกมีอาหารอร่อยๆแค่ไหน เค้กหอมหมื่นลี้ที่หอมหวาน สมบัติแปดประการที่มีน้ำตาล ปลาตุ๋น เนื้อแกะทั้งตัวย่าง ก่อนที่ข้าจะถูกผนึก ข้าเป็นเพียงจิตสำนึกทางวิญญาณ และไม่เคยกินอะไรเลย สิ่งที่เจ้าพูดถึงไม่สามารถเกลี้ยกล่อมข้าได้ เอ่อ งั้นก็ช่างมันเถอะ เดี๋ยวก่อน สามารถกินได้เมื่อออกไปข้างนอกใช่ไหม ตราบใดที่เจ้าเชื่อฟัง ข้าจะพาเจ้าไปกินของอร่อยๆเมื่อออกไปข้างนอก ถ้าอย่างนั้นก็โอเค มันเป็นนกตาสองชั้น ถึงเวลาแล้วที่พี่มู่ขอให้เรากลับไป เสี่ยวเซินข้าเห็นว่าเจ้ามีสามหางแล้ว หลังจากที่เจ้าออกไปแล้ว ให้เจ้าซ่อนหางของเจ้าไว้ ข้าไม่อยากให้มีใครเห็นความแข็งแกร่งของเจ้าพัฒนาขึ้น มีเพียงการเป็นสัตว์อสูรที่ดีของหลินกู่จิ้งเท่านั้น ที่สามารถปกป้องตัวเอง หลินกู่จิ้ง และวิทยาลัยเฝิงเทียนได้ ขอบคุณที่เตือนนะน้องสาว หลินกู่จิ้ง ขอรับ เจ้าทำได้ดีมากในครั้งนี้ ยินดีด้วยที่ได้รับอาวุธวิเศษ แต่การแข่งขันระหว่างเรายังไม่จบ ข้าจะไล่ตามเจ้าให้ทัน ขอรับ ข้าก็จะฝึกฝนอย่างหนัก และพยายามตามศิษย์พี่เสี่ยหลานให้ทันโดยเร็วที่สุด การทดสอบนี้สิ้นสุดลงแล้ว กลับบ้าน และก็เป็นอันตัดจบมังงะเรื่องนี้ในตอนนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ชื่นชอบมังงะเรื่องนี้แล้วอยากจะให้ผมเนี่ยทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆ ผมก็ไม่ขออะไรมากครับ ผมก็ขอทุกๆท่าน คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ subscribe หนึ่งกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยในการทำมังงะเรื่องนี้จนถึงตอนล่าสุดหน่อยละกันนะครับ ถ้าอะไรเยอะคนคอมเมนต์เยอะเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆเลยละกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ